สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราจะพาทำกระถางพลาสติกกันนะคะ อุปกรณ์ก็คือจะมีพลาสติกตัวนี้นะคะ ตัวสั้นเราไว้ทำฐานนะคะ ตัวนี้จะได้มากับที่เราไปซื้อหมูซื้อไก่ที่ร้านค้านะคะ ที่เขาแพ็คมา แล้วก็จะมีทรงสูงเอาไว้ทำด้านบนนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมีอุปกรณ์ของเราก็จะมีตัวนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นกรรไกร กรรไกรนี้เราก็จะรีไซเคิลนะคะมันหลุดออกจากกันหมดแล้วค่ะ ถ้าใครเคยใช้ตัวนี้ก็จะเห็นนะคะ ว่ามันแยกออกจากกันหมดเลย แล้วก็จะเป็นมีดปลายแหลม ใครจะใช้มีดปลายแหลมหรือใช้หัวแรงแทนก็ได้นะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นสาย cable tie ค่ะ สิบสี่ บาท เรามาทำกระถางด้วยงบ สิบสี่ บาทกันค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มเจาะกันเลย ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ เจาะรูให้อยู่ระหว่างกลางนะคะ ระหว่างกลางทั้งสี่ด้านเลย เราชำนาญแล้วเราก็จะเจาะง่ายค่ะ กะมาค่ะ โอเค แล้วทีนี้เราก็จะมาพอทั้งสี่ด้านครบแล้วนะคะ เราก็จะมาปาด โอ้ อุ๊ยแตกเลย เอาใหม่ค่ะ ทำผิด เราก็จะมาปาดตรงด้านนี้กันนะคะ ปาดจากข้างในจะง่ายกว่าค่ะพอเราเจาะได้ตำแหน่งดีแล้ว เราก็จะใช้กรรไกรต่อเลยค่ะค่ะ เราก็จะมาใส่สาย cable tie กันเลยนะคะ ใส่ดูชัดๆเลยค่ะ มาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ถ้ากลัวว่ามันจะบางไปแล้วก็ซ้อนสองได้นะคะ ก็ใส่แบบนี้ แล้วก็ทับแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้ว หรือไม่ก็ซ้อนสองแล้วก็ใส่ใส่ cable tie ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กระถางงบด้วยงบสิบสี่บาทเรา เวลาจับอย่าจับข้างบนอย่างนี้นะคะ มันจะแตก ช่วงนี้มันจะแตกหมด ให้จับสองฝั่ง จับมือนี้ฝั่งหนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อย มาดูกันนะคะ นี่ที่เราทำไว้กระถางเราเยอะแยะเลย ประหยัดค่ากระถางไว้ซื้อเม็ดผักซื้อดอกไม้ค่ะ นี่ค่ะ ที่เราทำ อันนี้เราปลูกมันฝรั่งไว้ในห้องใต้ดินนะคะ มันฝรั่งในห้องใต้ดิน สังเกตเห็นอะไรไหมคะ นี่ค่ะรากเขา เราจะเห็นรากเขาดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำก็จะล้นออกตรงช่วงนี้นะคะ จะขังแค่นี้ เราจะให้น้ำขังประมาณนี้ก็ได้ค่ะ หรือแค่นี้ก็ได้ หรือว่าเราไม่อยากให้มันขังแล้วก็เจาะรูก็ได้นะคะ แต่ต้องเอาไว้ข้างนอกนะคะ ไว้ข้างในนี่น้ำมันจะซึม อันนี้ข้อดีที่เราไม่ต้องเจาะ คือน้ำจะไม่ออกมา เราเห็นรากใสมากเลยค่ะ โอเคค่ะ นี่เราปลูกไว้ประมาณเอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ากระถางนะคะ แล้วนี่ต้นกล้วยเรา ต้นกล้วยเราก็อยู่ห้องใต้ดินข้างล่างค่ะ เดี๋ยวพอแดดมาหน้าหน้าร้อนมาเราก็จะออกไปข้างนอกนะคะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย